สวัสดีครับวันนี้มีรถไถฟอร์ดมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เกียร์กลางแปดคูณสองนะครับคานหน้าคาราโลนะครับ อุปกรณ์ใบดันผานหกเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้ค่าสินสอดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ ส่วนอีกคันนี้เป็นหกหกสี่ศูนย์นะครับผม คันนี้หกหกสี่ศูนย์ตัวเต็มนะครับ เช็คระบบใหม่ทั้งคันยางใหม่สี่เส้นอุปกรณ์ใบดันผาน สามนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้เกียร์กลางแปด ไอเกียร์กลางนะครับเกียร์กลาง เช็คระบบใหม่ทั้งคันราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่อรองได้นะครับ มาดูรถได้ก่อนไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ